โอ้โหต้องบอกเลยครับว่าหรือข่าวลือมันจะเป็นจริงครับโอ้ยล่าสุดมีภาพออกมาแล้วครับโอ้แบบนี้เนี่ยของจริงหรือไม่ครับทุกท่านต้องบอกเลยครับว่าภาพเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยนะครับเป็นภาพของฮุนเซนเนี่ยนะครับไปถูกเนื้อต้องตัวกับมาลีโอ้โหถือได้ว่าโซเชียลไทยปั่นจัดแล้วครับงานนี้แล้วมีแชร์กันเยอะมากๆแล้วครับโอ้โหถึงเนื้อต้องตัวมือไวขนาดนี้ได้ใจฮุนเซนจริงๆและเนี่ยครับผู้หญิงที่อยู่ในชุดตรงนี้ถ้าหากว่าไม่ใช่การตัดต่ออาจจะต้องมีการออกมาเคลียร์กันอย่างแน่นอนนะครับแต่ที่แน่ๆคนในภาพโอ้โหมาลีมันเอาจริงเว้ยเฮ้ยโอ้แบบนี้จะให้คิดอย่างไรกันแน่ครับในขณะที่โลกออนไลน์โซเชียลไทยใจถึงล่ะครับปั่นต่อเนื่องครับมือไวใจถึงพึ่งไม่ได้หรือในหลายๆคอมเมนต์ครับก็ต่างตกใจว่าอุ๊ยลุงชอบหวานเจี๊ยบของแท้แน่นอนคนมีอยากกักโอ้โหเรียกได้ว่าไม่รอดสายตาโซเชียลไทยละครับจริงไม่จริงไม่รู้แต่ตอนนี้บ้านแตกครับบ้านแตกครับแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ยิ่งมีความระหองระแหงเอาญาติทำเมียโอ้ความมืดดำมืดมิดในครอบครัวหรือตระกูลคุณนี่มันน่าสงสัยเหลือเกินครับตอนนี้ซึ่งต้องบอกครับตรงนี้ตัดกันไปล้อกันมาสุดท้ายเอ้าเป็นความจริงซะอย่างนั้นบอกได้เลยครับว่างานนี้อาจจะจบไม่สวยละครับในขณะเดียวกันนะครับต้องบอกว่าไทยเนี่ยชนะอย่างชัดเจนนะครับในการที่เราพาทางทูตนานาชาติไม่ว่าจะเป็นจีนมาเลเซียปากีสถานเกาหลีใต้รัสเซียคือมากันหมดเยอรมันอินเดียลาวแคนาดาฝรั่งเศสเนี่ยนะครับคือต้องบอกครับว่าทุกชาติเขาได้เห็นกันคาตาแล้วต้องบอกว่าทางผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ยืนยันว่ามันเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดและก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับที่มันออกมาให้โลกได้เห็นเนี่ยซึ่งทางไทยคู่ฟ้าหรือว่ารัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้ลงเอาไว้อย่างชัดเจนจริงๆนะครับบอกว่าทูตทหารและสื่อต่างประเทศรับทราบข้อเท็จจริงกรณีสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาครับคือต้องบอกว่าเรากับกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับกัมพูชามันยั่วยุตลอดนะครับแล้วมาแบบเป็นแพทเทิร์นมีเทคนิคมีวิธีการเอาพลเรือนเข้ามาพื้นที่ที่คุณไม่ควรจะเข้ามาแล้วยังมีการเผาสิ่งปลูกสร้างนะครับขุดคูแนวชายแดนคือทำเพื่ออะไรครับแล้ววางทุ่นระเบิดอันนี้คือสิ่งที่ มันรับไม่ได้และมันผิดอนุสัญญา ซึ่งทางการไทยครับก็ได้มีการชี้แจงให้กับทูตนานาชาติเนี่ยที่มาเนี่ยนะครับได้เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ก็ต้องบอกแหละครับว่ากัมพูชาเล่นมาโจมตีไทยเนี่ยนะครับด้วยปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับโดยจงใจมายิงเข้าพื้นที่พลเรือนของเรา เราก็พาไปดูนะครับในจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี ซึ่งทำให้มีคนเนี่ยนะครับต้องบาดเจ็บอพยพกว่าแสนห้าหมื่นคน ซึ่งตรงนี้เขาเห็นชัดแล้วก็ดูจากสีหน้าสายตาของทูตแต่ละประเทศ ก็บอกว่ามันเหลือจะเชื่อครับ โจมตีโรงพยาบาล โจมตีโรงเรียน โจมตีเซเว่นอีเลฟเว่น ซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายทางทหารโคตรจะชัดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหลักฐานที่ไทยชนะทางกัมพูชาอยู่แล้วนะครับ การตอบโต้ไทยเนี่ยไทยก็ตอบโต้ด้วยภายใต้สิทธิ์แห่งการปกป้องตัวเองนะครับ ป้องกันตัวเอง ซึ่งในการที่เราโจมตีกลับก็คือตามกฎบัตรสหประชาชาติอยู่แล้ว ซึ่งมุ่งเป้าเฉพาะทางทหารนะครับ คือตรงนี้หลายชาติก็อาจจะมองไทยไม่ค่อยดีก่อนหน้านี้ เพราะว่าจากข่าวที่เขมรปั่นมานะครับ แต่พอมาเห็นของจริงบอกได้เลยครับว่าทูตทุกชาติตะลึงครับมันไม่เหมือนกับสิ่งที่ไปดูก่อนหน้านี้ ไม่เหมือนกับสิ่งที่เขมรเห็นก่อนหน้านี้ ซึ่งพอความจริงมันปรากฏเนี่ย มันก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วอะครับ ของเรายึดหลักความจำเป็น ความได้สัดส่วนตามกฎมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ซึ่งสถานการณ์เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีประกาศหยุดยิงมาแล้ว เราหยุดแล้ว คุยเรียบร้อยแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าเขมรไม่หยุด แล้วก็ยังมีเอาโดรนเนี่ยมาลุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าไทยอีกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ผิดต่อเนื่องก็คือผิดแล้วผิดอีกผิดซ้ำซากนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางการไทยได้ชี้แจงไปหมดเรียบร้อยแล้ว และในส่วนของกรณีนะครับในการใช้อาวุธเคมีเราก็โต้ตอบเลยนะครับ เราก็ชี้แจงว่านี่มันภาพตัดต่ออนุบาลมากๆนะครับ คือไทยเราเนี่ยไม่มีอาวุธเคมีนะครับ และภาพที่ออกไปก็คือเป็นของสหรัฐในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมันหาหลักฐานอ้างอิงง่ายมากนะครับแล้วก็ในส่วนกรณี เอฟ สิบหก เอ็ม เค แปดสิบสี่ ไทยใช้เฉพาะอาวุธที่จำเป็นและมีเป้าหมายชัดเจน ภาพที่กัมพูชาเผยแพร่เป็นระเบิดเก่าจากสงครามเวียดนาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่กัมพูชาสร้างมาคือการบิดเบือนและไร้ข้อมูลความจริงล้วนๆเลยนะครับและทางด้านของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ยนะครับ ก็ลงพื้นที่ด้วยแล้วก็ต้องบอกกันนะครับ บอกว่าเราดำเนินการอย่างโปร่งใสจัดให้เห็นข้อเท็จจริง คือเอาความจริงมาพูดนะครับ ถึงขนาดที่ว่าพี่หนุ่มกรรชัยตอนที่ได้ดูไลฟ์สดอยู่เนี่ยผมดูอยู่เนี่ยนะครับ ถึงขนาดที่พูดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นความจริงไม่ใช่แบบมาพูดปลดเอาสิ่งโกหกเอาสิ่งไม่จริงมาพูด หรือว่าตอแหลเนี่ยนะครับคือก็ต้องบอกว่าทุกคนเห็นหมดแล้วว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ โดยเราเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดของคณะ ทูตที่เดินทางไปแล้วก็เน้นความโปร่งใสเพราะหากเปรียบเทียบกับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่างหนึ่งนะครับและของเราเนี่ยสามารถไลฟ์สดพูดคุยได้ตลอดเวลาสามารถถ่ายได้ทุกที่สามารถที่จะบันทึกภาพแบบไหนก็ได้เนี่ยนะครับสามารถที่จะถ่ายให้เห็นมุมมองเนี่ยนะครับที่มันแบบถูกกระทำถูกโจมตีมาซึ่งคำถามเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับทุกท่านฮะทางนักข่าวก็ได้สอบถามมานะครับว่าทางคณะทูตเนี่ยได้แสดงท่าทีอะไรออกมาบ้างนอกจากการขอบคุณนะครับซึ่งทางด้านของโฆษกกตของเราเนี่ยนะครับกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าเขาไม่ได้แค่ขอบคุณนะแต่เขาได้เห็นกับตาสีหน้าแววตาแล้วสัมผัสได้ถึงความโหดร้ายที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนชาวไทยซึ่งก็ต้องบอกว่าการมาครั้งนี้สำคัญมากครับไม่เพียงแต่เห็นสถานที่ที่มันพังทลายไอ้ตรงเนี้ยคุณจะเถียงยังไงเรายิงเองเหรอมันเถียงไม่ได้นะครับแต่เขาได้คุยกับญาติผู้เสียชีวิตได้คุยกับประชาชนที่ต้องอพยพพอถามว่าเขารู้สึกอย่างไรตนบอกได้เลยว่านานาชาติเนี่ยเขาสงสารแล้วก็เห็นอกเห็นใจไทยนะครับว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้มันไม่ควรที่จะต้องมาเกิดขึ้นและทุกชาตินะครับก็เห็นตรงกันหมดเลยนะครับว่าเฮ้ยไทยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เริ่มสงครามครั้งนี้นะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับฝ่ายไทยและทางการของไทยก็ยังได้ชี้แจงอีกนะครับว่าทิศทางที่ต่างชาติเนี่ยเขาได้มาสัมผัสเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีหมดนะครับได้คุยกับทุกท่านได้คุยกับทุกประเทศเราเป็นเหยื่อชัดเจนมากมีการล้ำมาในประเทศไทยเกือบสามสิบกิโลเมตรในการที่เขาเหมือนไม่เล็งหรือตั้งใจเล็งมาที่ประชาชนเป้าหมายที่ไม่ใช่ทหารยืนยันว่าไทยทำบนหลักการแต่กัมพูชาไม่อยู่บนหลักการแค่นี้มันก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างว่ากัมพูชาเนี่ยเอาสิ่งที่ออกมาเผยแพร่เป็นข้อมูลเท็จแล้วก็คิดว่าเราจะได้รับการตอบรับในสิ่งที่เราเรียกร้องจากการสนับสนุนจากเขานั่นเองนะครับซึ่งจากทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยก็พอที่จะสรุปได้แล้วแหละนะครับว่านานาชาติเนี่ยคิดอย่างไรกับไทยเดี๋ยวคงจะต้องรอนะครับว่าจะมีการ action หรือว่า ตอบรับกับสิ่งที่เขมรเนี่ยทำแบบนี้อย่างไรกับทางนานาชาติเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้เห็นรู้ชัดหมดแล้วข้อมูลได้ครบถ้วนหมดแล้วเป็นฝั่งที่ทำผิดแล้วก็ละเมิดกฎต่างๆถึงขนาดที่สำนักข่าวรอยเตอร์ต่างชาติหรือว่าที่ไหนทั่วโลกจีนก็เอาไปลงครับนะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วกัมพูชาโกหกอะไรบ้างนะครับเนี่ยคือสิ่งที่กัมพูชานำเสนอและทุกชาติจับโป๊ะได้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนๆก็ตามนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลครับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจล่ะครับสระได้ทุกวันเย็นสบายหัวจัดหนักจัดเต็มโปรโคตรคุ้มได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับ